สวัสดีค่ะทุกคนมากินทุกอย่างที่เป็นรสส้มกันโรลเค้กรสส้ม เอสมิลรสส้ม น้ำส้ม เวเฟอร์รสส้ม กัมมี่ถังหูลู่รสส้ม สวัสดีค่ะทุกคนมากินไส้กรอกจริงๆกับไส้กรอกกัมมี่กัน ดูสิคะทุกคนมันเหมือนกันมากเลย งั้นพี่จะขอกินไส้กรอกจริงๆก่อนละกัน จะกินไส้กรอกกัมมี่แล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนมากินน้ำหวานในปืนฉีดน้ำสีต่างๆกัน สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สวัสดีค่ะทุกคนมากินแซนด์วิชกัมมี่กับแซนด์วิชจริงๆกัน แซนด์วิชกัมมี่ แซนด์วิชจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมของเล่นสีเขียวกันทัพพี ตะแกรงร่อนทรายรูปหัวใจ อาวุธ กระทะ รั่ว ซุปเปอร์ฮีโร่ หอก
You can get some.
เข็มฉีดยา สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมปังไส้กรอกจริงๆ vs ขนมปังไส้กรอกกัมมี่กัน ขนมปังไส้กรอกจริงๆ ขนมปังไส้กรอกกัมมี่ สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมของเล่นเยลลี่สีม่วงกันขวานสองหัว ตะแกรงร่อนทราย อุปกรณ์ขุดทราย อ้อม ขวาน อาวุธ เข็มฉีดยา
Get some.
สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมเส้นบุกมาล่ากัน แล้วมาดูกันนะคะว่ารสไหนอร่อย ยี่ห้อแรกไทเสี่ยวไฉ ไปยี่ห้ออาหลิว ยี่ห้อหมึกกรุบ ใครกินบุกมาล่ายี่ห้ออะไรคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนมากินโดนัทของจริงกับโดนัทกัมมี่กัน โดนัทกัมมี่ โดนัทจริงๆ โดนัทกัมมี่ โดนัทจริงๆ